เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจอีกอย่างหนึ่งกับอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารของไทย อย่างปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง ATMG ที่ไทยเรามีประจำการ หนึ่งในความภูมิใจนี้ ATMG เป็นปืนใหญ่อัตราจรล้อยางที่ได้รับการปรับปรุงพัฒนาโดยศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร สำนักปลัดกระทรวงกลาโหม ในโครงการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ เพื่อการพัฒนาอาวุธพึ่งพาตนเองในอนาคตให้กับกองทัพบกไทย ปืนใหญ่อัตราจรถือได้ว่าเป็นอาวุธที่เราภูมิใจที่ไทยสามารถผลิตขึ้นใช้เองได้ภายในกองทัพ ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากประเทศอิสราเอล ในการปรับปรุงพัฒนาปืนใหญ่แบบลากจูงให้เป็นแบบอัตราจรล้อยาง หรือปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง ATMG ถึงแม้ไทยเราจะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ในการปรับปรุงพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร ก็เป็นส่วนหนึ่งของความภูมิใจของเราที่สามารถพัฒนาปรับปรุงขึ้นมาเพื่อใช้ในกองทัพ และเป็นจุดเริ่มต้นของเราที่จะมุ่งพัฒนาและพัฒนาอาวุธในกองทัพใช้เอง โดยลดการนำเข้าอาวุธทางทหาร ปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง ATMG เป็นอาวุธที่ยิงได้เกินกว่าระยะสายตามองเห็น และสามารถยิงได้เข้าไปลึกในพื้นที่เขตของศัตรู ปืนใหญ่ล้อยางอัตราจร ATMG เป็นอาวุธที่ถูกประกอบและพัฒนาภายในประเทศไทย ปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง ATMG เป็นปืนใหญ่ที่มีขนาด 155 มิลลิเมตร หรือ 52 คาลิเบอร์ และมีระยะยิงไกล 40 กิโล ตัวรถสามารถบรรทุกกระสุนปืนได้ 18 นัด ทำการยิง 2 นัดต่อนาที ใช้เวลาในการเตรียมพร้อมในการยิง 2 นาที ผลิตโดยศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธลพบุรีภายใต้สิทธิบัตรจากประเทศอิสราเอล ติดตั้งอยู่บนรถทัทรา 6 ล้อขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล กำลัง 400 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดอยู่บนถนนได้ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการ 400 กิโลเมตร มีพลประจำปืน 6 นาย ตัวห้องผู้โดยสารออกแบบโดยโครงสร้างที่แข็งแรงเพื่อป้องกันแรงอัดอากาศขณะยิงปืนใหญ่ มีเกราะป้องกันกระสุน และป้องกันพลประจำปืนทางอาวุธนิวเคลียร์ ชีวะและเคมี และล้อยางที่สามารถวิ่งต่อได้แม้ไม่มีลมยาง ระบบปืนใหญ่อัตราจร ATMG เป็นระบบเข้าที่ตั้งยิงอัตโนมัติ ระบบบรรจุกระสุนแบบกึ่งอัตโนมัติ และระบบควบคุมอำนวยการยิงอัตโนมัติ ประจำหมู่ปืน ในอนาคตข้างหน้าเราสามารถพัฒนาและต่อยอดความต้องการของกองทัพได้ ให้มีประสิทธิภาพให้สูงมากขึ้น ในการวิจัยอาวุธยุทโธปกรณ์ หรือในการผลิตอาวุธแต่ละครั้ง นอกจากเราจะได้อาวุธแล้วเรายังได้วิจัย แล้วสิ่งที่เราได้ตามมาคือ เราได้องค์ความรู้ รู้ถึงรายละเอียดของมันทุกขั้นตอน เราได้เครื่องจักรที่ทันสมัย เราได้วางสายพานการผลิตเป็น mass product ใหญ่ๆ ทำให้หน่วยมีการพัฒนาเทคโนโลยีให้ทันสมัยอย่างกว้างขวางขึ้น นอกจากจะสร้างและผลิตแล้ว ยังสามารถนำไปพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ทางกองทัพบก ที่ล้าสมัยอยู่หรือชำรุดอยู่ เราซ่อมให้กับกองทัพบกได้ ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธเกิดมาจากการพึ่งพาตนเอง ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธได้ผลิตให้กับกองทัพบกหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ เครื่องยิงลูกระเบิด กระสุนปืนใหญ่ กระสุนเครื่องยิงลูกระเบิด ปืนเล็กยาว อาวุธของเรามีราคาไม่แพงแต่มีความทันสมัยที่ต่างประเทศยอมรับ สิ่งเหล่านี้มันนำพาการลดรายจ่ายของประเทศได้ และสร้างงานให้กับประเทศชาติด้วย และมีองค์ความรู้เข้ามากับหน่วยงานอย่างถาวรต่อไป ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และพลังงานทหารได้กล่าวไว้ ท่านผู้ชมที่มีความคิดเห็นกับอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ไทยเราได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยี และสามารถพัฒนาขึ้นมาใช้ภายในประเทศ ว่ากองทัพบกเดี๋ยวนี้ใช้อาวุธทางทหารหลากหลายประเทศ ก็เป็นห่วงเรื่องการซ่อมบำรุงนะ จากความคิดเห็นนี้ผมก็เชื่อว่ากองทัพเราได้จัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์หลากหลายแหล่งผลิต ทั้งนำเข้า 100% และผลิตพัฒนาเอง เชื่อว่ากองทัพก็ต้องมีแผนการซ่อมบำรุงอาวุธแต่ละชนิดอยู่แล้ว หากซ่อมบำรุงได้เองภายในกองทัพได้ การทำการซ่อมบำรุง ก็ทำการซ่อมบำรุง และอาวุธบางชนิดให้กับบริษัทที่อยู่ในไทยที่เป็นคนไทยเป็นเจ้าของก็สามารถซ่อมบำรุงให้กับกองทัพได้ ก็ให้บริษัทภายในประเทศทำแต่ถ้าหากว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ต้องใช้เทคโนโลยีชั้นสูง เราเองไม่สามารถทำได้ เราก็ให้ผู้ผลิตทำการซ่อมบำรุงตามกรอบระยะเวลาใช้งานอย่างสม่ำเสมอ อาวุธทางทหารบางอย่างที่ไทยเรานำเข้าจากต่างประเทศผู้ผลิต บางครั้งก็ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการดูแลรักษาและซ่อมบำรุงเช่นกันครับ ท่านผู้ชมบางท่านก็แสดงความคิดเห็นกับรถที่นำปืนใหญ่มาติดตั้ง ก็มีคำถามว่าทำไมไม่ใช้รถของสายญี่ปุ่นหรือยุโรป แบบที่สรรพวุธคุ้นเคย งานซ่อมบำรุงการจัดหาอะไหล่สำรองกับตัวรถมันจะได้ง่าย เพราะในประเทศเรามีโรงงานรถยนต์เหล่านี้อยู่ เป็นรถทัทรานำเอาปืนใหญ่มาติดตั้ง งานซ่อมบำรุงก็คงจะยุ่งแน่ นี่คือเป็นความเป็นห่วงนะฮะจากท่านผู้ชม จากความคิดเห็นนี้ทำให้มองได้อีกมุมหนึ่งว่าถ้าเราเลือกรถได้ทำไมเราไม่เลือกเอารถที่มีโรงงานผลิตในประเทศ เพราะจะง่ายต่อการผลิตอะไหล่สำรองในการซ่อมบำรุงตัวรถ หรือทางกองทัพก็จะมีอีกเหตุผลหนึ่งที่เราอาจจะไม่รู้ที่จำเป็นต้องใช้รถอย่างยี่ห้อทัทรา ก็โดยรวมแล้วผมก็คิดว่านะฮะการที่ไทยเราเนี่ย ถึงแม้จะเป็นการซื้อลิขสิทธิ์มา หรือได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากต่างประเทศมา แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยก็ เป็นฝีมือคนไทยเราที่ได้ร่วมทำขึ้นมา มันเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกไทย ผมถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆครับ ดีกว่าที่เราไปซื้ออุปกรณ์จากทางทหาร 100% มานะ โดยที่ซ่อมบำรุงก็ให้เขาดูแล การอัปเกรดให้ทันสมัยก็ต้องให้เขาดูแล แต่การที่เราซื้อลิขสิทธิ์มา การที่เราได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยี ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆ เป็นจุดเริ่มต้นอย่างหนึ่งที่เป็นการพัฒนากองทัพบกไทยเรา เป็นการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ของไทยเราที่ มุ่งเน้น พึ่งพาตัวเอง ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งในการ เริ่มต้นในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกไทยเราด้วยการ พึ่งพาตัวเอง